Hey Sky welcome to Rachel Ford แต่งออฟโรดนะคะ เป็นที่เช่นเดิมนะคะ ราเชลมีรถสวยๆหล่อๆมาให้พี่ชมกันอีกแล้วนะคะ ก่อนไปเจอคลิปนะคะ ฝากพี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับราเชลด้วยนะคะ นี่เลยวันนี้นะคะราเชลอยู่กับนี่เลยเจ้าตัว Wildtrak 4x4 นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อในราคาค่าตัวปีนี้ 2024 นะคะ อยู่ที่ 1,329,000 บาท พี่ๆจะได้อะไรบ้างนะคะ ในราคานี้เดี๋ยวพามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกราเชลขอรีวิวในส่วนของตัวชุดแต่งคันนี้เลยนะคะ ว่าเราได้แต่งอะไรบ้างที่ออกมาได้เท่และหล่อแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางพี่ๆสำหรับการแต่งรถ ถ้าพี่หา inspiration การแต่งรถของตัวเองอยู่นะ เข้ามาดูได้ที่ Facebook ราเชลนะคะ เพจ Ford ราเชลแต่งออฟโรดนะคะ วันนี้มาอยู่กับ YouTube กันก่อนนะด้านบนของเรานะคะ ได้ใส่ตัวสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เราสามารถทำเป็นสีเดียวกับตัวรถได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดสีดำเพื่อความเป็นเอกลักษณ์และ keep character นะคะ ให้ดูหล่อดูเท่แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของ part ด้านหน้านี่ถ้าพี่เห็นนะคิดว่าเป็น Raptor นะ จริงๆไม่ใช่นะ เพราะว่าเรา copy part Raptor นะมาอยู่กับเจ้าตัวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ถอดกระจังหน้าเดิมนะออกไปเลย แล้วเราใส่กระจังหน้าแบบใหม่นะคะ เพื่อความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวนะคะ มี mini light ให้ด้วยนะคะ 3 จุดแบบนี้นะคะ รวมถึงคันนี้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ของเขาทำเป็นไฟสีฟ้าเดี๋ยวราเชลไปเปิดไฟให้สักครู่ค่ะ ออกยัง นี่เลยคันนี้นะคะเราได้ใส่ไฟทับทิมนะคะ เป็นเม็ดแบบนี้เลยสีฟ้านะคะ ไฟข้างหน้าของเขาเจ้าตัว4x4 คันนี้นะคะ เป็น Matrix LED อยู่แล้วนะคะ การเพิ่ม ไฟสีฟ้าเข้าไปนะคะ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถให้ตัวรถนะคะ ดูมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นนะ ส่วนในส่วนของ part ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็เราก็ Copy มาจากของ Raptor เหมือนกันนะคะ เป็น part ที่ใส่เข้าไปนะคะ เป็นคลุมครอบเข้าไปสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ของเขายังมีอยู่นะ เซ็นเซอร์ของเขายังมีครบนะคะ ระบบของเขาค่อนข้างที่จะ มีมาครบเลย ไม่ว่าพี่จะเปลี่ยนชิ้นส่วนใน part ของไหนๆตรงไหนนะคะ เราก็ ระบบทุกอย่างยังใช้งานได้ดีนะคะ รวมถึงกล้อง 360 องศาตรงนี้ด้วยนะคะ ในรุ่นท็อปนะคะ จะมีตัวทำความสะอาดเลนส์กล้องด้านหน้าให้ด้วยนะคะสำหรับทางด้านซ้ายมือของราเชลนะคะ นี่เลย step การวิ่งไฟของเขาไฟเลี้ยวนะคะ ก็วิ่งได้ตามเป็นแบบเป็นทรง C-clamp แบบนี้นะคะ โดดเด่นมากในท้องถนนนะถ้าพี่ได้ขับคันนี้นะคะ เดี๋ยวราเชลพามาดูทางด้านข้างนะคะ ด้านหน้าว่าหล่อแล้วเนาะเดี๋ยวทางด้านข้างมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทางด้านข้างก็เป็นที่แน่นอนนะคะ รถแต่งออฟโรดต้องใส่ในส่วนของคิ้วซุ้มล้ออันนี้เป็นคิ้วซุ้มล้อทรง Raptor เลยนะ ก็เป็น part เดียวกันมาทั้งด้านหน้าและทางด้านข้างนะคะ คันนี้ได้มีการยกขึ้นนะคะ 2 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว ถ้ามีรถนะคะ ได้มีการยกขึ้นตั้งแต่ 2 นิ้วขึ้นไป เราจะต้องใส่ในส่วนของปีกนกปรับองศา ไม่ว่าพี่จะใส่ของแบรนด์ไหนนะ เลือกแบรนด์ที่มีคุณภาพนะคะ เราได้ใส่ในส่วนของตัวแบรนด์ option เข้าไปนะคะนี้ยกขึ้น 2 นิ้ว เพื่อปรับรัศมีวงเลี้ยวให้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และลดการกินหน้ายางทางด้านหน้าของเรา และเราก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยน สลับยางกันบ่อยๆนะคะคันนี้มาด้วยตัวล้อแม็กสวยๆของเจ้า A Vampire นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัวสีดำนะคะ แล้วก็เห็นว่าของเขาเนี่ยมีฉลับนะคะ เข่ากวางค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ การดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะมีสีเงินแบบเนี้ยฉลับแล้วก็มีสีดำตัดเข้ามาด้วยนะคะโอ้โหการดีไซน์เป็น3มิติของเขาค่อนข้างที่จะ ดูเท่นะคะ ถ้ามองจากด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กออฟเซ็ต-24นะคะ ก็ตัวยางนะคะ ไม่ได้ล้นกับตัวรถมากเท่าไหร่ เพราะเรามีตัวคิ้วซุ้มล้อบังให้อยู่นะคะ มากับตัวยางของ Cross Leader นะคะ ซีรีส์ยางของเขาอยู่ที่ 33 คูณ 2.5 R20 นะคะ ล้อแม็ก 20 ได้ล้อแม็กหล่อๆ และยางดีไซน์สวยๆ
33.5 ดูยังไงครับ
33 นะคะก็คือจากตัวหน้ายางนะคะ ส่วน 12.5 นี่ก็คือนี่เลยแก้มยางนะคะ เรานับเป็นนิ้วนะ ล้อแม็กก็คือ 20 นะคะ ก็เห็นไหมช็อตเลย <laughs> นะคะ ก็ได้ดอกยางแบบว่าดอกยางใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะสลับดอกยางอันนี้นะคะสามารถวิ่งได้นะคะ ทั้งพื้นผิวพื้นดำแล้วก็พื้นผิวที่เป็นพื้นผิวขรุขระเพราะว่าคันนี้เขาเลือก 4x4 เป็นรถออฟโรดเนาะดอกยางแบบเนี้ยจะสามารถที่จะมีความสามารถในการกรุยถนนได้ กุยดิน กุยหิน กุยแบบว่า ถนนขรุขระได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และทางด้านข้างของเรานะคะ เดี๋ยวเราเชลคันนี้เป็น bi-turbo นะ bi-turbo นี้ให้พละกำลังอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ โช้คอัพของเขาเป็นโช้คแบบ monotube นะคะ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นดิสเบรกด้วยนะคะ ทางด้านข้างของเรานะ ตัวขู่กระจกนะ ก็มีไฟวิ่งตามและนี่คือกล้อง ด้านข้างของเขานะคะ รวมถึงคันนี้มี blind spot ด้วยนะคะ เวลาที่รถมาในมุมอับสายตานะ ก็จะมีการแจ้งเตือนสีส้มทางตรงนี้นะคะ และทางด้านข้างของเรานะคะ นี่เลยก็สามารถใส่สายสติกเกอร์แบบ ดีไซน์ได้ตามใจพี่ๆเลยนะ พี่ๆอยากเอาแบรนด์แบบขายน้ำพริกขายอะไรแบบเนี้ย <laughs> ใส่ก็ได้นะ แต่นี้ถ้าเพิ่มความเท่ความแบบว่าความขลังของความเป็นฟอร์ดเนาะก็จะใส่คำว่า Ranger เข้าไปนะคะบ้ามือลองจับนะคะ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะคะ ราวหลังคามีมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ ทางด้าน หลังของเรากันเลยดีกว่านะคะ ทางด้านหลังของเรานี่ก็สวยไม่แพ้กันนะ เรามาด้วยกับชุด roll bar Hamer นะคะ แบบรุ่น Night Fury แบบปืนกลแขนยาวนะคะ มีไฟเบรกไฟถอยให้ด้วยนะคะกับพี่ๆนะคะ ถ้าเขาได้ขับฟอร์ดและการติดตั้งแบบนี้ก็ถือว่าทำให้พี่ๆดูเท่ดูบุคลิก เป็นบุคลิกดูดีมากยิ่งขึ้นนะ เวลาขับไปไหนก็คนชมนะรถสวยนะคะ ทางด้านหลังของเรานะคะ เราใส่แผ่นติดฝาท้ายเข้าไปแบบนี้เลยสีดำตัดสีขาวเพื่อ keep character รถสีขาวให้กับตัวรถและนี่คือกล้องมองหลังของเขานะคะ รวมถึงอะคริลิกตรงนี้นะคะคำว่า Ranger นี่ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ไม่มีมาจากโรงงาน เพราะว่าจริงๆแล้วของเขาจะเป็นตัวบุ่มลงไปนะคะ เราได้ใส่เข้าไปเพื่อมีความมีมิติจากการมองทางด้านหลังของตัวรถนะคะ และนี่เลยกันชนเหล็กทางด้านหลังเราก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นของ TWI นะคะ ก็จะได้ไฟสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนรวมถึงมีหูลากจูงแบบนี้สีแดงให้ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเปิด นิดนึงนะคะ จะได้เห็นความกว้างของตัวรถว่าด้านท้ายของเรานี้ค่อนข้างที่จะกว้างนะ ถ้าสำหรับรถกระบะเดิมๆนะคะ ถ้าพี่ๆเคยมีกระบะนะคะ พี่จะเห็นว่าตรงล้อตรงนั้นอะ เมื่อก่อนมันจะตีนูนเข้ามาแล้วทำให้การวางสัมภาระนั้นค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ทางฟอร์ดนะคะก็เลยคิดค้นนะคะ การดีไซน์ใหม่มานะคะ เพื่อให้ ช่องเก็บสัมภาระของเรานะได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงนี่เลยเขาเจาะช่องไว้ให้เพื่อพี่ๆได้ใส่ตัวเขาเรียกไม้ตัว C clamp ไหมสำหรับคนทำงานนะ ติดตั้งได้เลยแล้วก็แบบพวกช่างอะนะ แล้วก็มีไม้บรรทัดให้ด้วยนะตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือรู้กันแล้วนะ ก็ขออนุญาตแจ้งคนไม่รู้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวราเชลพาไปดูทางด้านในนิดนึงว่าเจ้าตัว Wildtrak นะคะ มีความเป็นเอกลักษณ์หรือโดดเด่นอะไรบ้างเลยนะ ทั้งเบาะภายในของเขานะคะก็จะเดินด้ายด้วยด้ายสีส้มนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นของ Wildtrak ของเขาก็คือตัวเดินด้ายนี่เองนะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้าของเขานะคะ เป็นเบาะหน้าแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ปั๊มคำว่า Wildtrak ด้วยตรงที่เบาะนั่งนะคะ โอเคสำหรับภายในนะคะ ตัวพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะคะสำหรับผู้หญิงนะคะนี่เลยเห็นไหมแค่มือเดียวนิ้วเดียวก็สามารถหมุนพวงมาลัยได้แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าของตัว Adaptive ของฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือก็ไว้สำหรับตั้งค่ากดโอเคกดกลับนะคะ ผ่านหน้าจอทางนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเชิญพามาดูฝั่งนี้กันเลยนะคะ หน้าจอกลางของเขาเป็นหน้าจอ multi-touch นะคะ 12.4 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวแอร์นะคะ แยกปรับอิสระซ้ายขวาสำหรับพี่ๆนะคะ มีภรรยานะคะ หรือว่าลูกที่บางคนชอบหนาวชอบร้อนเนี่ยก็แยกกันปรับเลย คันนี้ฝั่งนี้ รวมถึงคันนี้มีแอร์ตอนที่ 2 ด้วยนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานอีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ ก็มีแท่น wireless charge ตรงนี้ได้เลยนะคะ พี่วางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จไฟได้เลย ถ้าไม่พอก็จะมีช่อง USB นะคะ เป็น Type USB กับ Type A ให้ด้วยเช่นกัน มีที่วางแก้วน้ำสะดวกสบายเนาะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะคะ รวมถึงมีโหมดการขับขี่ของ Off-Road ด้วยนะคะ กดคลิกเดียวนะคะ เห็นไหม เขาก็จะเปิดกล้องตัวนี้เป็น Diff Lock หลังแบบไฟฟ้านะคันนี้นะ โอเค โหมดการขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยจากแบบหมุนตรงนี้นะคะ เราก็จะหมุนแล้วก็มีโหมดประหยัดนะคะ ปกติประหยัด มีลากพ่วง มีถนนลื่น มีถนนโคลนร่องและถนนทรายนะคะ ก็ไว้สำหรับพี่ๆขับขี่ออฟโรดตามดีไซน์ความตามการขับขี่ของบนท้องถนนเลยนะคะภายในของเรานะค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ นี่เลย แถวตอนที่ 2 ก็คือนั่งได้สบายนะคะ แล้วก็สามารถใส่สัมภาระอะไรแบบ ก็ค่อนข้างที่จะกว้าง โอเค อย่างที่บอกนะคะ คันนี้เป็น4x4 เนาะ ก็จะมีสิ่งที่พิเศษเลยก็คือมีโหมดการขับขี่นะคะ 6 โหมดที่แตกต่างจากรุ่น Wildtrak รุ่นอื่นๆนะคะ รวมถึงนะคะมีเป็น diff lock หลังแบบไฟฟ้านะคะ เพื่อเวลาพี่ติดหล่มจะได้ขับเคลื่อนได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนของฟังก์ชันระบบความปลอดภัยก็เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ทั้งหน้าและหลังมีกล้อง 360 องศาให้ มีการควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวรถนะคะก็จะควบคุมรถนะคะ ให้กลับมาที่เลนเดิมนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจในส่วนของตัวรถ 4 ประตูเกียร์ออโต้แบบนี้ 10 สปีดแบบนี้ แล้วก็สามารถขับออฟโรดได้ด้วยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ที่ราเชลได้ที่ 0933946394 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ หรือพี่ๆสามารถติดตามใน เพจของราเชลได้ที่นะคะ เพจ Facebook นะคะราเชลฟอร์ดแต่งออฟโรดนะคะ พี่ๆก็จะได้เจอกับรถแต่งหล่อๆสวยๆนะคะ เป็นไอเดียการแต่งรถให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ราเชลขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้ามีรถอะไรสวยๆหล่อๆเดี๋ยวราเชลมาแชร์กันค่ะ See you guys.